สวนเบญไม่ปลอดภัยแล้วครับ นักวิ่งแชร์กันสนั่นต่างด้าวคุกคามจับกลุ่มมั่วสุมสุดเถื่อนเลยครับ ก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าช่วงหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆแรงงานต่างด้าวนะครับไม่ว่าจากประเทศไหนก็ตามเนี่ยก็ต่างพากันลุกฮือขึ้นมาทำตัวเพี้ยนๆทำตัวประหลาดๆพยายามจะคุกคามคนไทย พยายามจะใช้ชีวิตในแบบที่เขาไม่เคยใช้มาก่อนคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการจับกลุ่มรวมตัวกันนับร้อยนะครับ การโพสต์ภาพอาวุธปืนลงโซเชียลมีเดีย การแบบพยายามจับกลุ่มตั้งตัวเป็นมาเฟีย คุกคามคนไทย ไล่ทำร้ายคนไทย ซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าอยู่ๆทำไมเขาถึงทำตัวกันแบบนี้ขึ้นมานะครับ ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมนะก็มีคนออกมาพูดอีกนะครับเป็นนักวิ่งคนหนึ่งคุณผู้ชมที่เขาเนี่ยได้ออกมาเตือนภัยเอาไว้ เขาโพสต์เอาไว้ในกลุ่มที่มีชื่อว่ากลุ่มวิ่งไหนกันนะครับเรามาคุยกันเรื่องวิ่งนะเขาก็บอกเอาไว้ว่าขอเตือนภัยนะครับสวนเบญจกิติ แล้วก็สวนป่าเบญจกิติเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมกับภรรยาเนี่ยก็ไปออกกำลังกายตามปกตินะพบว่ามีแรงงานต่างด้าวนะครับเดินจับกลุ่ม 3-4 คนนะร้องตะโกนใส่ผู้หญิงที่วิ่งตามลำพังในบริเวณที่ค่อนข้างมืด บางครั้งเนี่ยก็มีการเอื้อมมือไปคว้าหรือว่ากระโดดใส่ให้ตกใจ แล้วพอเหยื่อตกใจเนี่ยไอ้คนต่างด้าวกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะพากันหัวเราะแบบสนุกสนานนะครับซึ่งวันนี้ผมก็เจออีกเหมือนกันนะแต่เป็นบริเวณ MRT นะเป็นพวกกลุ่มคนงานเนี่ยเดินไปข้างๆศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับพยายามจะมองหาใครสักคนที่มาตามลำพัง จะด้วยความคึกคะนองหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแต่มันคือการคุกคามผู้อื่นในสวนสาธารณะ ซึ่งควรจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย เราเนี่ยไม่มีทางมั่นใจได้เลยนะ ว่าพวกนี้จะพกพาอาวุธได้หรือเปล่า ผมเนี่ยแจ้งรปภบริเวณประตูโรงงานยาสูบ แล้วก็มีพี่รปภบริเวณด้านหน้าร้านกาแฟเนี่ยตามไปถ่ายภาพผู้ก่อเหตุกลุ่มแรกไว้ได้นะ ถ้ามีอัปเดตเนี่ยจะมาตอบในช่องคอมเมนต์ครับซึ่งก็เหมือนว่าจะมีคนหลายคนเคยเจอ แล้วก็มีคนหลายคนแนะนำวิธีเหมือนกันนะครับ เช่นท่านแรกเขาบอกว่าสวนเบญเนี่ยคุณผู้ชมต่างชาติเยอะนะ คนต่างด้าวเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะ ปัญหาในการใช้สวนตอนนี้ก็คือกลุ่มคนต่างด้าวเนี่ยมาร่วมใช้สวนด้วย แล้วก็แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะ เช่นทิ้งขยะบนสะพานลอยฟ้าอันนี้ไม่ดีเลยนะครับ มีการแอบค้นกระเป๋าผู้อื่นที่วางไว้ตามม้านั่งด้วยนะครับ แล้วก็เดินกันเป็นกลุ่มนะครับ ขวางทางเลนวิ่งคุณผู้ชมเขาก็บอกว่านี่แหละนะฮะชนชาติอื่นถึงไม่ค่อยไปเที่ยวประเทศพวกเขาวิ่งตอนเช้าเนี่ยไม่ค่อยเจอต่างด้าวนะครับรปภเยอะแต่ช่วงเย็นต่างด้าวเลิกงานเนี่ยก็มาใช้สวนกับเราเยอะเหมือนกันรปภเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงเลิกงานพอดี มาวิ่งสวนเนี้ยก็ต้องระวังอย่างเดียวเลย ทั้งต่างด้าวคุกคามต่างด้าวขโมยของผมเนี่ยเคยเจอกับตัวมาแล้วครับ ปัญหารุนแรงคุณผู้ชมนะและท่านเขาบอกว่าวิ่งช่วงเช้าคนน้อยเนี่ยก็จะไม่ค่อยเจอนะครับแต่ว่าเห็นมารวมกลุ่มเล่นฟุตบอลกันเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์เป็นอย่างว่าเนี่ยก็ควรจะมีมาตรการอะไรออกมานะคะ รปภ.เนี่ยน่าจะเยอะช่วงสายๆนะ เวลาตี 4 ครึ่งถึงตี 5ตามจุดต่างๆเนี่ยก็จะมีคนน้อยนะ ถ้าผู้หญิงมาคนเดียวก็อย่าอยู่ค่ำมากเลยนะ ป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนดีกว่าครับ และอีกท่านเขาบอกว่าเหมือนจะมีบางกลุ่มเข้ามาใช้สนามฟุตบอลในอาคารช่วงเช้าด้วยนะครับ ตรวจสอบบัตรหน่อยก็ดีนะครับ เดี๋ยวจะมากันเยอะๆหลายกลุ่มอาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทแล้วจะเอาไม่อยู่ครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมในเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐไม่ทำอะไร เราภาคประชาชนก็ต้องช่วยกันจับตานะครับ เวลามีคนต่างด้าวทำอะไรแบบนี้ไม่ใช่แค่คนต่างด้าวคุณผู้ชม แม้กระทั่งคนไทยด้วยกันนะครับ ถ้ามีพฤติกรรมน่ารังเกียจแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องช่วยออกมาเตือนภัยกันนะครับ สังคมเราเนี่ยมันจะได้น่าอยู่ครับ